รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับนุชเป็นประจำนะคะ ในรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยค่ะ ทางช่อง เอ็ม วี Star Channel นะคะ เป็นประจำในเวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงค่ะ และรีรันนะคะ เช้าวันจันทร์ตีห้าครึ่งถึง หกโมงนั่นเองนะคะแหมคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ตรงกับวันแม่พอดีเลยนะคะ ใครที่มีเวลาว่างนะคะ ก็พาคุณแม่ไปรับประทานข้าวบ้าง แล้วก็อย่าลืมนะคะ ซื้อพวงมาลัยดอกมะลิไปไหว้ท่านด้วยนะคะสำหรับนุชนะคะก็คงต้องไปเหมือนกันนะคะ รวมถึงต้องรอรับดอกไม้จากลูกชายด้วยโอ้โห ปีนี้เป็นปีแรกเลยนะคะ ที่เขาน่าจะทำได้แล้วนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะ ในช่วงของอิ่มหมีพีมันนะคะพี่ตีจะพาเราไปรับประทานอาหารอร่อยๆนะคะ ที่แพบ้านริมน้ำจังหวัดลพบุรีค่ะ และส่วนในช่วงของเช้านี้มีธรรมะนะคะพี่ตีจะพาเราไปชมพระสวยๆหรือว่าสถานที่ดีๆที่ไหนนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วงอิ่มหมีพีมัน โอ้คุณผู้ชมวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่แพบ้านริมน้ำติดวัดเชิงท่าตำบลท่าหินจังหวัดลพบุรีเขาบอกที่นี่มีปลากระพงลุยไฟมันเป็นไงปลากระพงลุยไฟเคยเห็นแต่นาลีลุยไฟปักช่อนปลาช่อนลุยสวน ให้คุณแม่แนะนำนะสวัสดีครับคุณแม่ประภา
ค่ะค่ะดีค่ะ
คุณแม่แนะนำอาหารนิดนึงเอาโชว์นิดนึงปลากระพงลุยไฟ
ค่ะ ค่ะจ้าโชว์นิดนะคะ
แปลกแม่แนะนำมาเชิญด้านนี้เลยครับ แม่มันทำไมถึงเรียกปลากระพงลุยไฟให้แม่
อันนี้มีปลากระพงใส่เครื่องเทศ
ครับผมโหร้อนน่าดูเลย
ค่ะ
ขับเด็ดจริงๆเลย อืม นี่สูตรเด็ดของร้านเลยเนี่ยช็อตเด็ด
เด็กร้านเลย
อืม
จะหอม
อืม
ปลาที่อยู่ใน
ครับ
อบด้วยเครื่อง
ผมได้เครื่อง
เครื่องหอมหอม
อืม
จะหอม
อ่าฝรั่งชอบ แล้วราคาเป็นไงเนี่ยแพงไหมสูงไหม
นี่กระพงมันตัวหนึ่งก็เก้าขีดหรือโลหนึ่งก็โลหนึ่งก็ค่ะ
อ๋อเป็นกิโล
สองร้อยยี่สิบ
โอ้ก็คุ้มราคาแม่ได้กินอะไรแปลกๆมาลพบุรีก็แวะมาทานที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แพบ้านริมน้ำอืมที่เนี่ยนะไม่ได้มีเฉพาะนี่เจ้าเดียวเดี๋ยวบอกคุณแม่บอกจะพาผมไปชิมอาหารข้างในข้างในข้างในด้วย
แต่บ้าน ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปทานอาหารกับคุณแม่ข้างในเลยเชิญครับคุณแม่ครับ โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้อากาศที่นี่แพบ้านริมน้ำนี่สุดยอดจริงๆได้มานั่งกับคุณแม่ประภาเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ประภาเล่าความเป็นมาของที่นี่ให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่า เปิดยังไงอะไรไงเนี่ยมันถึงมาเป็นร้านทำเนี่ย
ค่ะ ก็ร้านเราเปิดประมาณเดือนธันวาปี
ครับ
ห้าสอง
ครับ
ตอนนั้นเริ่มเปิดตลาดน้ำที่ลพบุรี
อืม ครับ
ก็เลย เราก็เลยเปิดพร้อมกับตลาดน้ำที่ลพบุรี
อืม ที่ตรงนี้
ค่ะ
โหแล้วบรรยากาศดีมากเลยคุณแม่โอ้ ผมมาที่นี่แบบชอบมากเลยแบบบรรยากาศดีข้างหลังเป็นแม่น้ำลพบุรีสวยแบบ บรรยากาศสุดยอดเลย ผมยังติดค้างเมื่อกี้ ปลากระพงลุยไฟ
ค่ะ
คนที่เขาดูรายการอยู่เนี่ยถือว่าเป็นช็อตเด็ดของที่ร้านเลย ยังไงแม่บอก
ค่ะ
นิดนึงว่าราคายังไงคนมานั่งทานเนี่ยคิดยังไง
อ่า คือกะพงลุยไฟนี่เฉพาะปลานี่ก็ตกโลละ สองร้อย กว่า แต่ว่าเราขายตามน้ำหนัก ค่ะ
อืมอืม
เพราะมันจะมีเครื่องเทศ แล้วก็เครื่องผัดฉ่า
อืม
แล้วมาเผาไฟเพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันหอม
ก็เลยแปลกกว่าที่อื่น
แปลกกว่าที่อื่น
งั้นผมต้องลองชิมแล้วคุณแม่
ค่ะลองได้เลยค่ะ
ต้องลองดูแล้วว่ามันเป็นยังไงเห็นเมื่อกี้นะโหมัน ฟันกรบเลยเมื่อกี้นะโหแบบ สุดยอดจริงๆพอบอกมาที่นี่ถ้าไม่ได้มาทานปลากระพงลุยไฟนี่ไม่ได้มาที่ที่ร้านเนี่ย อืม มันนุ่มสมกับเป็นปลาแม่น้ำจริง นุชเอ้ยมันเจอเนี่ยสุดยอดขออีกคำ อืม แน่นอนเลยคุณแม่ แต่นี่เด็ดเลยคืออันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้คือเป็ดอบฟองเบียร์
เป็ดอบฟองเบียร์
ค่ะ
มันเป็นยังไงแม่เป็ดอบฟองเบียร์เนี่ย
เอา เอาเป็ดเนี่ยมาตุ๋นก่อน
อื
นะคะ ตุ๋นแล้วก็มาอบ
ม
อบแล้วเอาฟองเบียร์กับไข่ขาวเนี่ยตีเข้าด้วยกัน
อืม
แล้วอบ
นี่คือความแปลกของที่นี่อืม
ค่ะ
อ่ะขอทานแล้วกันแม่ ลองชิมดูรสชาติเป็นยังไง ปกติผมเป็นคนไม่ทานเบียร์นะเนี่ย
อือฮึ
<chuckles> อื้อหือ มันมีความนุ่มความละเอียด มันต่างจากที่เราเคยกินเป็ดทั่วๆไปคุณแม่
ค่ะ
ครับอันนี้ครับคุณแม่
อันนี้อส่วนกรอบ
อืม พอส่วนกรอบ
ค่ะ
ซึ่งจะต่างจากที่อื่นแน่นอน เพราะความกรอบความอร่อย นะฮะ อันนี้น้ำจิ้มมาเหรอคุณแม่
น้ำจิ้มค่ะ
อ้าวโห ว้าว แม่บรรยากาศเป็นใจอาหารอร่อย อืม อืม แน่นอนเลยคุณแม่ ตอนนี้ผมทานอาหารจนอิ่มแล้วคุณแม่อยากจะทราบว่าร้านนี้อยู่ตรงไหน
ค่ะ อ๋อ ร้านนะคะ อยู่วัดเชิงท่า เข้ามาในวัดเชิงท่าน่ะค่ะหลังวังนารายณ์
อืม อืม แล้วผมทราบว่าอาหารเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้
ค่ะ
ยังมีอีกหลายอย่างเลยอันนี้เป็นเพียงออเดิร์ฟน้ำจิ้มแค่
ค่ะ ออร์เดิร์ฟค่ะ
คิดบางส่วนเท่านั้น
ค่ะ
และทราบว่าที่นี่ยังมีแบบรับจัดลงจัดเลี้ยงด้วย
มีค่ะ จัดเลี้ยงวันเกิด
อืม
เลี้ยง อ่า ประชุมสัมมนาก็เลี้ยงค่ะได้
อืม ทีนี้เมื่อกี้ผมคุยคุณแม่ตอนที่ช่วงเบรก คุณแม่บอกว่าวันนี้มันออกตรงกับวันแม่พอดีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าใครดูรายการตอนนี้อยู่ คุณแม่มีอะไรลดให้เขาบ้างลองบอกบอกได้เลยฮะ
ค่ะ ถ้า ถ้าสมมุติมา อ่า ดูรายการนานาวา วาไรตีนะคะ
อ่า
มาก็จะมีส่วนลด อ่า เฉพาะอาหารให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็วันแม่จะมีของชำร่วยทุกโต๊ะ
อืม อืม คือคนที่ดูรายการนี้อยู่นะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะว่าดูรายการนานาที่แต่ว่าเราลงในคอลัมน์หนังสือบางกอกทูเดย์ด้วยฉบับวันเสาร์ที่สิบเอ็ด
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาอ่านในหนังสือบางกอกทูเดย์ก็มาทานลดเหมือนกันเหมือนกันกัน
ก็ มาถ่ายเหมือนกันค่ะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม ถ้ามาลพบุรีเนี่ย อย่าลืมมาที่ร้านตรงนี้เลย ร้านแพบ้าน
แพบ้านริมน้ำ
แพบ้านริมน้ำ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณแม่ประภานะฮะ
ค่ะค่ะ
อ่า เดี๋ยวไปพบกับช่วงต่อไปของรายการ เดี๋ยวผมต้องขอจัดการอาหารบนโต๊ะนี้ก่อน แพบ้านริมน้ำลพบุรี อร่อยได้ไม่ผิดหวัง โทร ศูนย์ สาม หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด เจ็ด สาม หก สอง หก
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมแหมอิ่มจุใจกันไปเลยนะคะร้านอาหารบรรยากาศดีจริงๆนะคะที่บ้านแพริมน้ำแล้ววันนี้นะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็วันแม่ด้วยนะคะอย่าลืมไปไหว้คุณแม่กันด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะโรงแรมเอทัสนะคะอยู่ในซอยร่วมฤดีนะคะห้องสวยมากๆนะคะใครมีโอกาสก็สามารถมาพักที่นี่กันได้นะคะและขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆของเราด้วยค่ะนี่เลย บี บี นะคะน้ำผึ้งพร้อมดื่มตา บี บี ค่ะปราศจากสารกันบูดนะคะสามารถซื้อได้ที่วิลล่ามาร์เก็ตนะคะเดอะมอลล์บางกะปิทุกสาขานะคะและที่สีฟ้าและไฟนาวด้วยนะคะหาซื้อกันได้ค่ะและแน่นอนที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนี่ค่ะหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะคะสปอนเซอร์ของเรานะคะซื้อได้ทุกที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะคะวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับนุชได้ใหม่นะคะในอาทิตย์หน้าค่ะเวลาเดียวกันนี้นะคะ เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงทางช่อง เอ็ม วี Star Channel ค่ะและใครที่ไม่ได้ชมนะคะก็สามารถชมรีรันต่อกันไปได้เลยนะคะในเช้าวันจันทร์ตีห้าครึ่งถึงหกโมงค่ะและใครที่ไม่ได้ดูจริงๆนะคะสามารถติดตามได้ใน YouTube ค่ะตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ